โอ้ยห่างหายไปนานซีรีส์ขับรถ ไม่ได้ไปไหนไงไปไหนได้ที่ไหนหรอ <laughs> โควิดทั้งนั้นแถวนี้ มันก็ต่างจังหวัดมันขนาดต่างจังหวัดนะมันก็เริ่มแบบเริ่มแบบเริ่มเริ่มลุกล้ำเข้ามาในแถวแถวนี้ละแต่ดีว่าบ้านมันอยู่ห่างๆกันมันยังพอลดความเสี่ยงได้ ว่าขับรถเล่นครับวันนี้เข้าไปหาอะไรกินแถวมอนอหน่อยจากบ้านผมไปมอนอก็ประมาณสัก ห้าหกโลมั้งก็ไกลอยู่ไหมไกลเดินไม่ได้อะขับรถนิดนึง ก็จอดหลายวันละฝุ่นจนใยแมงมุมขึ้นอ่ะจอดจนใยแมงมุมขึ้นอ่ะคลุมผ้าไว้อ่ะคลุมผ้าไว้ใยแมงมุมยังขึ้นเลยคลุมเป็นผ้าพลาสติกใสๆอ่ะ ใยแมงมุมไปทำรังในรถอ่ะ ไม่ได้วิ่งเลยกลัวน้ำมันบูด เอามาวิ่งหน่อยเติมเต็มถังไว้แล้วก็จอดทิ้งไว้ยาวเลยไอ้ตัวเนี้ย เห็นมีหลายคนมีอาการใน พี่ๆในกลุ่มนะเขามีอาการเซ็นเซอร์วัดน้ำมันมันมีปัญหา คือเซ็นเซอร์วัดน้ำมันมัน มันไม่ตรงอารมณ์เหมือนแบบ น้ำมันเต็มถังแต่ว่าเซ็นเซอร์บอกว่าหมด ไม่ได้เซ็นเซอร์สิลูกลอยวัดน้ำมันคือ รถคันนี้จะมีสองระบบหนึ่งเซ็นเซอร์สองลูกลอยเซ็นเซอร์เอาไปวัดเวลาแบบ มันจะหมดมันจะเตือนเป็นไฟรูปเป็นรูปไฟสีส้มเตือนขึ้นมาทางทางตรงตรงนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งคือที่เป็นลูกที่เป็นเกจวัดน้ำมันที่เป็นขีด ไอ้ขีดขีดนี่แหละ มันไม่ได้รถทุกคัน Ducati จะมีไงรถ Ducati มันก็มีแค่เฉพาะรุ่นที่เป็นพวก touring อ่ะถึงจะมีคันนี้มันเป็นสปอร์ตกึ่ง touring Panigale v4 ยังไม่มีเลยบอกให้ v4 Street Fighter v4 ไม่มีต้องเป็นพวก touring จริงๆถึงจะมีให้อย่าง Diavel อ่าขับยาวๆนะรถรถ Diavel เครื่องเครื่องใหญ่จริงแต่ว่ารถไม่ได้วิ่งเร็วมากมันไม่เอาเขา speed เน้นขับสบายๆ cruiser cruiser แล้วก็พวก Multistrada ทั้งหลายแหละ อ่า Hypermotard ผมไม่เคยเห็นว่ามันมีนะ เหมือน Hyper ห้าเก้าห้าศูนย์ก็จะไม่มี แล้วก็ Hyperstrada อะไรผมว่าก็ไม่น่าจะมีมันก็จะมีแค่เนี่ย Ducati Supersport แล้วก็ แล้วก็พวกตระกูล Multistrada ทั้งหลายที่เป็นทรงทรง touring แล้วก็ <laughs> อะไรนะ Diavel น่าจะมีแค่สี่สามสี่รุ่นนี้ที่จะมีเกจวัดน้ำมัน ซึ่งไอตัว Supersport เก้าห้าศูนย์ เห็นว่ามันมีเหมือนกันนะขนาดไปจอรีตอนแล้วเขาก็ใส่เกจวัดน้ำมันมาให้ตามตาม concept ไง sport touring ก็จะมีเกจวัดน้ำมันให้รถรถที่เป็น touring อ่ะควรจะมีเกจวัดน้ำมันเพราะว่าเป็นรถใช้เน้นเดินทางไกลรถเน้นเดินทางไกลก็ต้องมีเกจวัดน้ำมันไว้เผื่อไว้ดูว่าไป manage เนาะเขาจะไปถึงไหนเท่าไหร่ส่วนรถที่มันไม่มีเกจวัดน้ำมันเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเขาไปใช้เหมือนเพราะมันไล่เบาด้วยหนึ่งแล้วก็ บางทีไม่จำเป็นต้องใช้เพราะเขาไม่ได้วิ่งยาวๆ เขาไม่ได้เอารถผลิตรถมาเพื่อให้วิ่งยาวๆที่นี่ก็มีคนวิ่งรถซุปเปอร์รถ supersport ก็วิ่งยาวๆไกลๆได้ แต่มันต้องอ่าอาจจะต้องพักบ่อยหน่อยหรือว่าเพราะมันมันเมื่อยกว่านะแล้วแต่บางคนก็ขับได้ผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> คือผมเคยลองละขับไปยาวๆมันไม่ค่อยไหว มันเมื่อยมันเมื่อยเร็วต้องต้องพักแล้วก็น้ำมันอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเติมเติมเติมทุกร้อยห้าสิบโลเขาต้องเติมแล้วเขาจะเขาจะลากยาวเหมือนรถพวกผมไม่ได้เพราะว่า เขาจะบริโภคน้ำมันสูงกว่า แล้วก็ ก็อย่างที่ว่ารถในสนามก็supersport รถในสนามเขาก็ไม่มีเกจวัดน้ำมันหรอก <laughs> เขาก็ขับเอา แล้วก็ดูเซ็นเซอร์เนี่ยเซ็นเซอร์เนี่ยมันไม่มีมันมันเหมือนว่ามันทำงานค่อนข้างเที่ยงกว่าที่ว่าพอมันจะหมดแล้วมันเตือนอย่างเงี้ยเหมือนรถยนต์คันใหญ่ๆครับรถยนต์รถยนต์รถอะไรพวกนี้เวลาน้ำมันมันใกล้หมดถึงจุดหนึ่งมันก็จะมีเตือนเป็นเป็นไฟเตือนเนาะคิดว่าคงมีมานานแล้วไม่ใช่ว่ารถใหม่ๆรถรถรุ่นที่แบบสัก สี่ห้าปีสิบปีเนี่ยผมว่าน่าจะมีแล้วแหละที่แบบเป็นไฟสีส้มๆเตือนขึ้นมาว่าเออน้ำมันจะหมดนะอะไรเงี้ย วิกฤตแล้วนะ ปั๊มนะลูกปั๊มนะไม่ปั๊มหมดนะจอดเข็นนะอะไรเงี้ย ก็เริ่มมีมานานแล้วมันก็ ก็พูดยากเพราะค่ายอื่นนะผมเห็นค่ายอื่นฮอนด้งฮอนด้า เขาก็มีเกจน้ำมันกันแทบทุกรุ่นแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเป็นเรื่องถ้าเป็นคำว่า supersport นะส่วนใหญ่ก็ไม่มี อาร์ วัน รู้สึกว่าไม่มี รู้สึกไหม อาร์ หก ไม่แน่ใจว่า อาร์ หก มีไหมนะแต่ อาร์ วัน รู้สึกว่าไม่มี แล้วก็พวก ซี บี อาร์ พันก็ไม่มี อ่าพวกพวกตัวพันอะ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ Gixxer ทั้งหลายแหล่ก็ไม่มี แอล หก แอล เจ็ด ก็น่าจะไม่มีคือตัวพันทั้งหลายแหล่ไม่ค่อยจะมีกันแต่ถ้าเป็นพวกพวก naked อะตัวพันเขาก็มีกันนะจะมีที่ปกตินี่แหละที่มัน naked แล้วไม่ให้เกจวัดน้ำมันมา <laughs> ขนาดเออ Monster ทั้งหลายแหละที่เขานิยมกันเมื่อก่อนสมัยที่เขาคิดกันนะเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าหกแปดสองหนึ่ง ไม่มี Monster ตัวใหม่ยังไม่มีเลยเกจวัดน้ำมัน Monster ไม่มีเกจวัดน้ำมันนะไม่ต้องแปลกใจคือ มันก็ไม่ได้ว่าแย่อะไรนะเรื่องเรื่องนี้เพราะว่าขนาดพวกรถคลาสสิกอ่ะพวกฮาร์เลย์เดวิสันตัวพันอะไรพวกนั้นขนาดมันรถ touring เลยเขายังไม่ใส่เกจวัดน้ำมันเลย <laughs> อินดี้ว่ะไม่ใช่แค่เกจวัดน้ำมันนะผมเคยเจอคนหนึ่งไม่มีแล้วปัดบอกความเร็วมีแต่วัดรอบอย่างเดียว คือเอาง่ายๆอ่ะขับด้วยความรู้สึก <laughs> แล้วไม่มีเกจวัดน้ำมันไม่ว่านะผมผมเคยเจอมาคือไม่มียันเซ็นเซอร์วัดน้ำมันอ่ะผมก็ถามพี่เขาเอ้ยพี่รถน้ำมันพี่ดูยังไง <laughs> ผมก็เขย่าเอาสิวะอาชิบหาย <laughs> รถเขาไม่ต้องมาเทิมมันต้องเขย่ารถเหรอพี่ เออผมก็เขย่าเอา ฟังเสียงเอาถ้ามันเสียงมันยัง ท่วมท้นอยู่ก็แสดงว่าเต็ม แล้วก็ไม่มีใครมันปล่อยน้ำมันหมดหรอกพอมันมันมาเหลือสักครึ่งๆเขาก็เติมมาแล้วเขาไม่ไปรอจนหมดขีดแดงก็ให้เติมพี่เขาก็เติมเติมกันเพื่อนผมก็เป็นเพื่อนผมขับ supersport เขาก็ถามเขาถามว่าน้ำมันดูยังไงเขาบอกว่า ใช้วิธี reset trip เอาก็คือทุกๆร้อยห้าสิบโลให้เติมเลยไม่ต้องสนใจแล้วว่าจะจะวิ่งจะใกล้จะไกลจะจะวิ่งเร็วช้าร้อยห้าสิบโลเติมหมดจะหมดไม่หมดไม่รู้ว่าจะเหลือกี่ถังไม่รู้จะเตือนขึ้นไม่เตือนไม่รู้ฉันร้อยห้าสิบโลฉันเติมน่ะอันนั้นก็เป็นวิธีของเขาเนาะ ก็ทำให้ไม่ต้องมามาห่วงเรื่องว่าจะหมดกลางทางคือเขาใช้วิธี save เอาเองเพราะว่าเขารู้ว่าสไตล์รถมันไม่เหมือนกัน ก็เป็นเป็นเหมือนเป็นอะไรฮาๆดีคือบางใครเพิ่งใครคือใครบางคนไม่เคยอย่างเงี้ยเอ้ยฉันซื้อ ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบฉันมีเกียร์วัดน้ำมันทำไม รถพันซีซีไม่มีวะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลก จะบอกว่าอะไรนะ อันไม่กี่ตังค์มันไม่ใส่มาให้เออก็จริงก็จริง <laughs> แล้วผมว่ามันก็จริงนะจริงมันก็จะใส่มันก็ไม่ได้จะอืม ถ้าไม่ให้รถสนามมาใส่มาเถอะให้มันสะดวกกับคนขับขี่นิดนึงให้มันให้ชีวิตเรารื่นรมย์หน่อย <laughs> คือมันพอมันไม่มีแล้ว ทีก็ไม่ค่อยมั่นใจเวลาไปไกลๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ เหมือนของบางคนก็ว่าของมันขาดอ๋อว่ามันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวเนาะ ก็เหมือนมันก็เหมือนมีหลายอย่างนะอย่างพวกอ่าพวกตัวสปอร์ตพันเนี่ยบางตัวที่แบบบางคนเขาชอบนะอย่างเพื่อนๆผมบางคนเขาชอบรถที่มันไม่มีไม่ไม่มี เอ บี เอส ไม่มี traction control อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เอาเลยเพราะว่า มันขาดความอ่าเขาเรียกอะไรความดิบมันไปเพราะอย่างอย่างพวกเอ่อรถแข่ง MotoGP อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้สึกว่าเขาไม่ใช้เขาไม่เปิดเพราะว่าเขาต้องการจะคุมรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาต้องการให้คนทักษะใช้ skill ให้ได้เต็มร้อยรถรถไม่ต้องมายุ่งรถน่ะเขาไปเน้นทางพวก aerodynamic ก็คือให้มันลู่ลมที่สุดในในสนามนะนี่รถสนามนะไม่รถใช้งานตามบ้านๆนะรถใช้งานตามบ้านๆพวกพี่เขาก็มีพวกพวกนักแข่งเขาก็จะขับรถธรรมดาเหมือนเรานี่แหละพวกรถสนามมันเอามาวิ่งข้างนอกไม่ได้อยู่แล้วตามกฎหมายก็คือเขาเคารพกฎจราจรบ้านเขามันกฎแรง รถท่อดังเกินนิดนึงถ้าเกิดถ้าเกิดมันมันมันตำรวจมันเห็นมันจะเอามันก็เอาถ้ามันจะมีกฎหมายอยู่เหมือนกันว่าดังก็ทั้งนี้ก็จับเหมือนกันไม่ใช่ว่าจับแต่บ้านเรานะไอ้เรื่องท่อดังเนี่ยเขาก็เขาก็มีจับ แต่ว่า คนขับเขาน้อยมันก็มันก็อัตราการจับมันเลยดูน้อย <laughs> ไม่ใช่เยอะเพราะว่า รถยนต์ที่เมืองนอกบางประเทศเขาจะขับเหมือนไอ้รถมอเตอร์ไซค์เขาจะขับเหมือนรถยนต์รถยนต์เลยคือแบบ ต้องต่อตูดแทรกซ้ายขวาไม่ได้เอ่อ วิ่งได้ทุกเลนจริงคือวิ่งได้วิ่งซ้ายวิ่งขวาได้หมดขอให้มัน สัมพันธ์กับความเร็ววิ่งได้หมด ไม่มีใครว่าแต่ว่า เขาจะ เขาไม่ค่อยใช้กันอะ ถ้าไม่ให้เมืองที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ เมืองที่แบบ จะลงใจในการขับจริงๆอะอย่างแบบแคลิฟอร์เนียริมชายหาดอย่างนั้นถึงขับกันถ้าไปอยู่ตามเมืองหนาวๆเนี่ยเขาไม่ค่อยได้วิ่งหรอกเออแล้ววิ่งเมืองหนาวๆเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าอากาศด้วยมันหนาว คือประเทศเขาเนี่ยปีนึงจะมีเดือนที่อุ่นๆอยู่ประมาณสัก สามสี่ เดือนที่แบบอุ่นๆร้อนๆอากาศกำลังดีขับรถมอเตอร์ไซค์ได้แต่ว่าพอที่เหลือเนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นหน้าหนาวพอเป็นหน้าหนาวเนี่ยมันหนาวแบบ หนาวแบบ หนาวแบบมือแข็งอ่ะเออเนี่ยพวกรถ รถอ่ารถยุโรปส่วนใหญ่ จะมีฟังก์ชันนี้ไหมรถยุโรปรถ touring รถยุโรปรถ touring จะมีฟังก์ชันนี้ไหมคือฟังก์ชัน อุ่นอุ่นมืออุ่นแฮนด์ปลอกแฮนด์เนี่ยมันจะมีอุ่นเขาจะมีอุ่นปลอกแฮนด์ไว้กันหนาวคือทำให้เราเย็นทำให้เราอุ่น แค่อุ่นมือทำไมถึงอุ่นขนาดนั้นคุณถ้าคุณเคยไปต่างประเทศคุณจะรู้ว่าการที่เราเท้ากับมืออุ่นเนี่ย เป็นอะไรที่มันมัน มันเจิดที่สุดแล้วอ๋อชีวิตจะดีมากเลยแค่เท้ากับมืออุ่นผมไปญี่ปุ่นตอนนั้นอากาศศูนย์องศาเนี่ยตัวผมไม่สนใจนะเพราะตรงตัวระหว่างหัวเราเหมือนเลือดมันเลี้ยงเยอะไงแต่พอเป็นปลายประสาทอย่างมือกับเท้าเราเนี่ย มันเป็นส่วนที่หนาวง่ายมาก ถ้ามือเราอุ่นเท้าเราอุ่น อุ่นทั้งตัวครับ อุ่นทั้งตัวเลย คือไม่ต้องไม่ค่อยไม่ค่อยมีอาการแบบหนาวตัวหนาวแขนอะไรเงี้ยมันมันจะไปหนาวมือกับเท้าอะถ้ามือกับเท้าสองอย่างเนี่ยอุ่นเนี่ยจบ แล้วก็หน้า <laughs> หน้ากับหูเลย <laughs> มันถ้ามันเย็นๆมันจะแบบมันจะมันจะเสียวๆนะ พอมันพอมือเท้าเราอุ่นก็สบาย ไม่ค่อยมีปัญหา เหมือนกันมันเลยมันก็เลยมีฟังก์ชันอุ่น อุ่นมืออุ่นมือมา เหมือนรถยนต์ รถยนต์ที่มีฮีตเตอร์ก็มีรถยนต์เป็นรถยนต์ยุโรปเนี่ยเขาจะมีฮีตเตอร์กันแล้วก็รถบ้านเราอย่างงี้ก็บางคันฟังก์ชันเขาเขาเหี้ยไปต้องตัดออกมันก็จะติดมาด้วยนะบางคัน จริงรถญี่ปุ่นก็มีนะ รถโตโยต้าฮอนด้าของญี่ปุ่นมันก็หน้าหนาวเมืองหนาวมันก็หน้าหนาวก็หนาวชิบหายแล้ว หนาวหิมะเลยก็มีเขามีฟังก์ชันมีมีเบาะมีเบาะมีฮีตเตอร์รถ มีฮีตเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเหมือนแอร์ที่ญี่ปุ่นเออผมเคยไปให้เล่าให้ฟังที่ญี่ปุ่นอะ แอร์เขาอะมันไม่ได้ปล่อยแค่ลมเย็นอย่างเดียวเว้ยถ้าคุณปรับร้อนมันคือมันร้อนเลยเว้ยมันกลายเป็นมันกลายเป็นฮีตเตอร์เลยเว้ย แอร์เสียบปลั๊กเลยนะเพิ่งเคยเห็นบ้านเราเป็นคัทเอาท์ใช่ไหมแอร์เราก็ต่อคัทเอาท์ตัวหนึ่งเบเกอร์ของเขาจะเป็นแบบเสียบปลั๊ก ถอดปลั๊กออกจบแอร์ไม่ได้ใช้คือหน้าหน้าหนาวไม่ใช้หรอกหน้าหนาวถอดแต่ว่าถ้าหนาวจะจัดก็เสียบเสียบแล้วก็เปิดเป็นฮีตเตอร์อ่ะมันหนาวจริง โอ้นี่ไม่มีอะไรให้ดูวันนี้ คุยเล่นเรื่อยเปื่อย นี่ผมมาซื้อขนมปังตะกี้ขับวนไปทีหนึ่งเพราะยังพูดไม่จบ <laughs> นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันครับมันไม่มีอะไรให้ไปนะถ้าเกิดมีอะไรอยากให้ผมคุยหรือว่า อยากอยากคุยอะไรกันก็ลองคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมทำคลิปนั้นๆให้แบบมีเรื่องอะไรอยากสนใจไหมเรื่องบิ๊กไบค์เรื่องเกมเรื่องอะไรผมพอทำได้ก็เดี๋ยวทำให้ดู ก็จะมีผมก็มีคอนเทนต์อยู่สามสี่อย่างที่ผมทำเป็นก็จะมีมีมอไซค์มี มีเกม มีเรื่องหนังอะไรเงี้ยเออหนังก็พอเหลาได้ผมบ้าดูหนังอยู่เหมือนกัน ไปนี่ผมหาซื้ออะไรกินก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปคลิปถัดไปดีกว่าครับ ขอบคุณมากครับคนที่ยังติดตามอยู่ใครไม่กดติดตาม ถ้าเกิด คุยแล้วถูกคอฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ